เมื่อคราวที่แล้วจำได้ไหมครับเราคุยทฤษฎีของพอร์เตอร์ใช่ไหมครับเรามีความเชื่อว่าไงนะครับกลยุทธ์นะครับและก็การแข่งขันเนี่ยเป็นของคู่กัน ถูกไหมครับ กลยุทธ์และก็การแข่งขันเป็นของคู่กัน ถูกไหมครับเมื่อนึกถึงกลยุทธ์จึงต้องนึกถึงการแข่งขัน ถูกไหมครับสิ่งที่น่าสนใจคือเราบอกไปแล้วใช่ไหมครับว่าการแข่งขันเกิดที่ไหนครับเกิดที่อุตสาหกรรมหรือที่เรียกว่า industry นะครับการแข่งขันเกิดที่ไหนครับเกิดที่ firm นะครับเกิดที่องค์กรของเรา นะครับองค์กรของเรานะครับบริษัทของเรา ฉะนั้นสิ่งที่น่าสนใจคือทุกครั้งที่คุณจะมีการกำหนดกลยุทธ์คุณต้องนึกถึงการแข่งขันนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราจะมาคุยวันนี้เพิ่มเติมก็คือจะเชื่อมสองเรื่องนี้เข้าด้วยกันนะครับเชื่อมเรื่องกลยุทธ์ไปกับการแข่งขันเพราะว่าในเชิงการแข่งขันเนี่ยเราได้มีการพูดถึงนะครับว่าการวิเคราะห์การแข่งขันสิ่งสำคัญก็คือวิเคราะห์เรื่องของมิติการแข่งขัน ถูกไหมครับที่เรียกว่า competitive dimension นะครับ dimension แล้วก็พูดถึงเรื่องของการ ลงโทษทางเศรษฐศาสตร์ทางเศรษฐศาสตร์นะครับที่เรียกว่า economic penalty ถ้าจำได้ถูกไหมครับ สิ่งจริงๆแล้วในเชิงของการเข้าใจอุตสาหกรรมซึ่งก็คือการแข่งขันการแข่งขันเกิดที่อุตสาหกรรมถูกไหมครับนอกจากเข้าใจมิติการแข่งขันแล้วเนี่ยในการวิเคราะห์โครงสร้างของการแข่งขันในอุตสาหกรรมเนี่ยเรายังได้สิ่งที่เรียกว่าค่าเฉลี่ย นะครับถามว่าค่าเฉลี่ยที่ได้นี่คือค่าเฉลี่ยของอะไรเป็นค่าเฉลี่ยของรายได้ นะครับค่าเฉลี่ยของต้นทุนนะครับหรือ cost revenue กับ cost หรือพูดได้ง่ายครับก็คือนอกรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีรายได้เท่าไหร่นะครับค่าเฉลี่ยของต้นทุนในอุตสาหกรรมเป็นเท่าไหร่ก็ส่งผลให้เกิดความเข้าใจว่าค่าเฉลี่ยของกำไรในอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับกำไรโดยเฉลี่ยทีนี้สิ่งสำคัญก็คือฝั่งนี้คือฝั่งอุตสาหกรรมถูกไหมครับการที่เราจะกำหนดกลยุทธ์ซึ่งอยู่ในพื้นฐานขององค์กรของเราเนี่ยไปสู่การ ที่จะมีความเกี่ยวข้องการแข่งขันเนี่ยคือเราจะต้องกำหนดกลยุทธ์หนึ่งก็คืออะไรครับต้องแข่งกับคู่แข่งคนละมิติ นะครับหรือพูดอีกมุมหนึ่งคืออะไรมีมิติการแข่งขันเป็นของเราเอง ถูกไหมครับ และที่น่าสนใจกว่านั้นคืออะไรครับคือนอกเหนือจากเข้าใจว่าเราต้องมีการแข่งขันซึ่งเป็นมิติของเราเองแล้วอันที่สองคืออะไรครับเราจะต้องมีนะครับสัดส่วนของกำไร ในเชิงของการทำธุรกิจเนี่ยนะครับที่สูง กว่า ค่าเฉลี่ย ของอุตสาหกรรม นะครับสูงกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรม แสดงว่าอุตสาหกรรมเนี่ยมีค่าเฉลี่ยเกิดขึ้น นะครับเราจะต้องมีการทำกำไรให้สูงกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรม นะครับอันนี้คือเป็น keyword สำคัญในเชิงของการจะเชื่อมโยงระหว่างกลยุทธ์นะครับไปสู่การแข่งขันนะครับคือต้องเชื่อม ในเชิงของการทำกลยุทธ์ที่ต้องไปดูมิติการแข่งขันที่อยู่ในอุตสาหกรรม แล้วเราก็เลือกมิติการแข่งขันที่แตกต่างจากที่อุตสาหกรรมเขาเลือกนะครับการที่สองก็คืออะไรครับคือการเชื่อมโยงกลยุทธ์ไปสู่อุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ ก็คือการที่เราจะต้องสามารถสร้างกำไรจากกลยุทธ์ที่สูงกว่าค่าเฉลี่ย นะครับที่อุตสาหกรรมมีอยู่นะครับที่อุตสาหกรรมทำได้นะครับเพราะว่าคนที่มีกำไรสูงกว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับ คือคนที่เป็นผู้ชนะในเชิงกลยุทธ์ นะครับซึ่งในเชิงของกลยุทธ์เนี่ยขออนุญาตเปิดสไลด์ให้ดูนิดนึงนะครับในเชิงของการที่คุณสามารถทำกำไร ได้สูงกว่าค่าเฉลี่ยซึ่งเราเรียกว่ามันภาษาอังกฤษว่า above average แปลว่าเหนือค่าเฉลี่ย ฉะนั้นจริงๆ keyword สำคัญของกลยุทธ์ก็คืออะไรครับเป็นเรื่องของการที่บริษัทเนี่ยสร้างกลยุทธ์ขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถบรรลุคำว่า achieve นี่คือบรรลุนะครับ superior performance คือผลการดำเนินงานที่ยอดเยี่ยม ผลการประกอบการ นะครับที่ยอดเยี่ยม นะครับซึ่งในที่นี้ก็คือการมีกำไร ที่เหนือกว่าค่าเฉลี่ย นะครับมีกำไรที่เหนือค่าเฉลี่ยแสดงว่ากลยุทธ์ก็คือวิธีการในการสร้างกำไรให้เหนือกว่าค่าเฉลี่ยที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษคืออะไรฮะถ้าถามว่า what is strategy นะครับถามว่า what is strategy คำตอบก็คือ strategy เนี่ยเป็นตัวอธิบายนะครับ explain ว่าอธิบายนะครับ how ก็คือวิธีการ นะครับที่องค์กรจะเผชิญหน้าใช่ไหมครับเผชิญหน้าการแข่งขัน และสามารถที่จะมีกำไรที่เหนือกว่าค่าเฉลี่ยได้ superior performance ก็คือมีผลประกอบการที่ยอดเยี่ยมซึ่งก็แปลว่ามีกำไรที่เหนือค่าเฉลี่ยนะครับหรือจริงๆเป็นตัวอธิบายว่าการที่เราจะมีกลยุทธ์ก็คือเป็นการอธิบายวิธีการ นะครับที่องค์กรของเราไปแข่งขันในอุตสาหกรรมฉะนั้นกลยุทธ์เป็นเรื่องของ how to นะครับกลยุทธ์เป็นเรื่องของ how to นะครับกลยุทธ์ไม่ใช่เรื่องของ what นะครับกลยุทธ์ไม่ใช่เรื่องของ what แต่เป็นเรื่องของ how to แปลว่าในเชิงของการกำหนดกลยุทธ์เนี่ยเราต้องมีวิธีการในการแข่งขันนะครับในอุตสาหกรรมแต่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการกำหนดว่าเราต้องการเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นคือ what นะครับแต่ how to เป็นเรื่องของการอธิบายวิธีการ ฉะนั้น keyword สำคัญการทำกลยุทธ์ก็คือการสามารถอธิบายวิธีการที่เราไปแข่งขันในอุตสาหกรรมแล้วสามารถสร้างกำไร ที่เหนือค่าเฉลี่ยได้ทีนี้ขออนุญาตอธิบายเรื่องกำไรเพิ่มเติม นิดหนึ่งได้ไหมครับว่ากำไรเนี่ยทำไมถึงมีความสำคัญในเชิงกลยุทธ์ภาษาอังกฤษเรียกว่า profit นะครับ ก็ตอบได้เลยครับว่ากำไรหรือ profit เนี่ยเป็นตัวแสดง เป็นตัวสะท้อน ถึงการมีความรับผิดชอบ รับผิดชอบต่อใครบ้างครับ การที่บริษัท ไม่มีกำไร นะครับไม่สามารถสร้างกำไรได้แสดงว่าบริษัทปราศจากความรับผิดชอบหรือไร้ซึ่งความรับผิดชอบกับพนักงาน เพราะบริษัทไม่สามารถดูแลสวัสดิการพนักงานได้ บริษัทไม่สามารถดูแลผลตอบแทนชีวิตความเป็นอยู่ของพนักงานได้ บริษัทไม่สามารถเลี้ยงดูพนักงานให้มีความเป็นอยู่ที่ดีได้สวัสดิการที่ดีได้ ฉะนั้นการที่บริษัทปราศจากกำไรเนี่ยแสดงถึงบริษัทขาดความรับผิดชอบในการดูแลพนักงาน การที่บริษัทขาดกำไรบริษัทก็แสดงถึงความไร้ซึ่งความรับผิดชอบต่อเจ้าหนี้ของบริษัท ซึ่งเจ้าหนี้ก็คืออาจจะเป็นธนาคาร นะครับผู้ที่ซื้อหุ้นกู้ของบริษัท เพราะการที่บริษัทมีกำไรบริษัทสามารถจ่ายเงินต้นคืน จ่ายผลตอบแทนก็คือดอกเบี้ยแหละครับที่ได้มีการตกลงกันล่วงหน้าไว้แล้ว แสดงว่าตอนที่เราไปทำเรื่องของกู้ธนาคารหรือออกหุ้นกู้เนี่ยเราได้มีการเซ็นสัญญา กับผู้ที่ให้เงินกู้เรา ตั้งแต่ต้นว่าเรายินดีให้ผลตอบแทนเขาเท่าไหร่และเราก็ยินดี นะครับจ่ายเงินที่เป็นเงินต้นคืนเพื่อสามารถจะจ่ายให้หมดภายในสิบปียี่สิบปีว่ากันไป ซึ่งบริษัทจะทำอย่างนั้นได้ก็ต่อเมื่อบริษัทมีกำไร ถ้าบริษัทไม่มีกำไรบริษัทไม่สามารถจะจ่ายเงินคืน นะครับเจ้าของเงินก็คือเจ้าหนี้เราได้การที่ทำแบบนั้นก็แสดงว่าบริษัทขาดความรับผิดชอบในสิ่งที่ไปเซ็นสัญญามาในสิ่งที่ไปนะครับพูดคุยกับเจ้าหนี้เพื่อจะขอยืมเงินเข้ามาใช้งานในการลงทุน การปราศจากกำไรของบริษัทแสดงถึงการที่บริษัทขาดความรับผิดชอบต่อผู้ถือหุ้น เพราะการที่เรามีการเรียก หุ้นส่วนมาลงทุนในหุ้นแน่นอนครับหุ้นส่วนทุกคนก็หวังผลตอบแทนจากการลงทุน ซึ่งอาจจะเป็นจำนวนเงินมากหรือน้อยค่อยว่ากัน นะครับแต่เข้าใจว่าสภาพของการที่แข่งขันรุนแรงอาจจะมีกำไรน้อยเงินคืนน้อยแต่อย่างน้อยก็ยังมีกำไรถ้ามีกำไรสูงก็เงินคืนจากการลงทุนก็สูงแต่ว่ายังไงก็ตามถ้าไม่มีกำไรเลยเนี่ยแสดงว่าบริษัทปราศจากความรับผิดชอบในการที่จะให้ผลตอบแทน จากที่ไปสัญญิงสัญญากับผู้ที่เราชักชวนเข้ามาถือหุ้นแต่หลายคนก็บอกว่าอาจารย์ผู้ถือหุ้นกับผู้บริหารบริษัทคือคนเดียวกันเนื่องจากเราเป็นบริษัทของเรา ก็แสดงว่าคุณขาดความรับผิดชอบกับตนเองครับคุณขาดวินัยทางการเงินเพราะแทนที่คุณจะเอาเงินส่วนนั้นเนี่ยไปลงทุนที่ได้ผลตอบแทนที่ดีคุณกลับมาลงทุนทำกิจการทำธุรกิจแล้วคุณไม่สามารถสร้างผลตอบแทนจากการทำกำไรของกิจการจากการทำธุรกิจได้แสดงว่าคุณก็ขาดความรับผิดชอบต่อตัวเองเช่นเดียวกัน นั้นกำไรจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ถูกต้องในเชิงกลยุทธ์เป็นเรื่องที่ถูกต้องในการบริหารธุรกิจเป็นเรื่องที่เราอยากได้เป็นเรื่องที่ควรจะมีในการทำธุรกิจ การปราศจากกำไรหรือไร้ซึ่งกำไรเนี่ยมันเป็นตัวแสดงถึงความไร้ ซึ่งความรับผิดชอบต่างหาก ฉะนั้นถามว่าในเชิงกลยุทธ์เราต้องการอะไรเราคำตอบก็คือเราต้องการกำไร ที่เหนือค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรม ทีนี้เรามีตัวอย่างให้ดูว่าคุณจะเลือกอะไร สมมุติถ้าเกิดเรามีบริษัท A มีกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บริษัท B Boy มีกำไรแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เนื่องจากทั้งสองบริษัทเนี่ยทำธุรกิจคนละแบบกัน ทำธุรกิจคนละแบบกันนะครับ A เนี่ยทำ telecom B ทำเกษตร นะครับ B ทำเกษตร ปรากฏว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมของอุตสาหกรรม telecom เนี่ยเฉลี่ยนะ average เขาเรียกว่า average เนี่ยกำไรเฉลี่ยของอุตสาหกรรมเนี่ยปรากฏว่ากำไรเฉลี่ยของอุตสาหกรรม telecom เนี่ยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่กำไรเฉลี่ยของอุตสาหกรรมเกษตรนะครับ อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณคิดว่าคุณคิดว่า A กับ B เนี่ยบริษัทไหนดีกว่ากันครับ มีผลประกอบการที่ดีกว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทำโพลเล็กๆดีไหมครับ ใน การโหวตว่าคุณคิดว่าคุณชอบ A หรือคุณชอบ B นะครับ จะได้เห็นภาพ ของ การเข้าใจนะครับ เรื่องของกลยุทธ์นะครับ เดี๋ยวนะทำไมเกรดโพลไม่ได้ อ๋อต้อง end poll ของเก่าก่อนโทษทีครับ อ่ะเรียนเชิญโหวตเลยครับ อ่าทุกคนสิบสี่คนบอกว่า B นะครับมีใครเอา A ไหมครับ ถ้าเทียบจริงๆแล้ว A กับ B เนี่ยถามว่าใครกำไรมากกว่ากัน ระหว่าง A ยี่สิบ กับ B สิบ คำตอบคือ A แล้วครับกำไรมากกว่า B เห็นเห็นใช่ไหมครับเนื่องจากการลงทุนได้ตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะ B ได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในมุมของกลยุทธ์เนี่ยไม่ใช่นะครับมุมกลยุทธ์เนี่ยเราเทียบทุกอย่างกับค่าเฉลี่ย นะครับแปลว่าอะไรฮะถ้า B ได้กำไรสิบในขณะที่ค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมได้แค่ห้าแสดงว่า B boy เนี่ยนะครับเป็นผู้ชนะในอุตสาหกรรมนั้น ทำไมถึงต้องมาดูค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมต้องเข้าใจก่อนครับว่าเกษตรกับเทเลคอมเนี่ยอยู่คนละอุตสาหกรรมกัน มีโครงสร้างการแข่งขันที่ไม่เหมือนกัน มีคู่แข่งที่ไม่เหมือนกัน ลูกค้าไม่เหมือนกันซัพพลายเออร์ไม่เหมือนกัน โครงสร้างการแข่งขันไม่เหมือนกัน สินค้าและบริการไม่เหมือนกัน ฉะนั้น keyword สำคัญคือเวลาดูกลยุทธ์นะครับจึงต้องดูที่อุตสาหกรรมใคร อุตสาหกรรมมัน พอเห็นภาพใช่ไหมครับจึงเป็นที่มาแหละครับว่าการเปรียบเทียบระหว่าง A กับ B เนี่ยจึงเปรียบเทียบกันยากนะครับอ๋อแต่ก็มีคนตอบ A นะครับชอบตัวเลขเยอะๆไว้ก่อนใช่ไหมฮะแต่ในเชิงของกลยุทธ์เนี่ยเรามองในเชิง long term นะครับ long term เนี่ยคือถามว่า ประเด็นมันมีสองอันนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คืออะไรเราเนี่ยมีกำไรสูงหรือต่ำกว่าอุตสาหกรรมถูกไหมครับอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่เป็นประเด็นแรกคืออะไรบริษัทเรานะครับมีกำไร สูง หรือ ต่ำ กว่าอุตสาหกรรม นะครับอันนี้คือประเด็นแรก ประเด็นที่สองที่น่าสนใจคือ ทำไมอุตสาหกรรมสองตัวเนี่ย telecom กับเกษตรจึงมีกำไรที่ไม่เท่ากัน ทำไมอุตสาหกรรม ใช่ไหมครับ จึงมีกำไรไม่เท่ากัน เข้าใจใช่ไหมครับตอนนี้คือ B สูงกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมคือห้าในขณะที่ A ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมคือสามสิบทำให้ทั้งสองบริษัทเนี่ยจึงมีกำไรใช่ไหมครับที่แตกต่างกันแต่ที่น่าสนใจคำถามก็คือว่าทำไมกำไรเฉลี่ยของ telecom กับ เกษตรเนี่ยจึงไม่เท่ากันคำตอบก็คือว่ามันเป็นเรื่องของสภาพการแข่งขันที่แตกต่างกันซึ่งเดี๋ยวเรียนกันนะครับว่าทำไมกำไรเฉลี่ยจึงไม่เท่ากันนะครับอ่ะอันนี้ก็